สวัสดีครับ วันนี้เจอกับครูโอ AI นะครับ จะมาสอนเขียนคำสั่งนะครับบอร์ด Halocode สำหรับ AI เราจะใช้นะครับโปรแกรม mBlock Five เปิดขึ้นมาเลย รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของหน้าตาโปรแกรมนะครับ ก็จะมีในส่วนของต่างๆ device นะครับ sprite sprite ก็เป็นส่วนของตัวละครนะครับ แล้วก็ background เราสามารถใส่พื้นหลังให้มันสวยได้นะครับมาในส่วนของ device นะครับ ผมจะใช้การแสดงนะครับ ผลลัพธ์ออกมาทาง LED นะครับ ก็คือส่วนของ lighting ตัวนี้เลยนะครับ ในส่วนของ sprite นะครับ ผมก็จะใช้ในโหมดของ AI นะครับ Service ก็จะไปที่ Extension Cognitive Service นะครับ กดเพิ่มเข้ามา มีอะไรให้เล่นเยอะเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนนะครับคำสั่งแรกนะครับก็คือ Recognize speech นะครับก็คือการพูดนะครับ เพื่อที่จะส่งไปให้อุปกรณ์ของเราทำงานนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็เลือกใช้ภาษานะครับ ตรงนี้เลย ภาษาอังกฤษนะครับ English คำสั่งเริ่มนะครับ เริ่มการทำงานจะอยู่ในส่วนของ Events นะครับ ผมขอใช้เป็น when space นะครับเอามาใส่ไว้เลยที่หัวนะครับ เป็นการเริ่มนะครับการทำงานนะครับ ผมจะใช้การตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ จะอยู่ในส่วนของ control if then นะครับ เงื่อนไขตรงนี้นะครับ จะใช้ operator นะครับ เข้ามาช่วย นี่เลยนะครับ constraints นะครับ ในส่วนของ Apple เนี่ย ก็คือผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์จากที่เราพูดออกมา จะอยู่ในบล็อกของ AI Speech Recognition Result นะครับ เอามาใส่ได้เลยคำพูดที่เราจะใส่ไปนะครับว่าตรงกันหรือไม่นะครับคำแรกผมจะใช้ blue B L U E นะครับ แล้วก็ส่งนะครับค่า broadcast นะครับอยู่ไหนเอ่ย event broadcast ผมจะเปลี่ยนชื่อหน่อยนะครับ new message นะครับ blue ให้ตรงกัน จากนั้นนะครับเราก็มาในส่วนของ device นะครับ เพื่อที่จะรับค่านะครับจากการพูดส่วนของ sprite นะครับ แล้วก็ส่งมาที่ device เราก็จะไปในส่วนของนะครับ event นะครับ แล้วก็ไปที่ when I receive blue นะครับ เมื่อได้รับคำสั่ง blue นะครับ เราจะสั่งให้เปิดไฟที่บอร์ดนะครับ lighting ก็เลือก all LED light up ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกเป็น blue นะครับ เลือกสีให้ตรงกันนะครับ เราจะต้องเชื่อมต่อบอร์ดนะครับกับคอมพิวเตอร์ของเรา วันนี้ผมจะใช้การเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับ ก็ไปที่ Connect นะครับ Bluetooth แล้วก็รอสักครู่นะครับ ให้ค้นหาก่อน กด Connect ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองกันนะครับ ในส่วนของ Sprite เราจะพูดก็ต้องกดอะไรครับ Space Bar นะครับ ที่คีย์บอร์ด ลอง test ดูนะครับ Blue รอสักครู่นะครับโอเคนะครับ บอร์ดของเราก็จะเปิดไฟนะครับ สีฟ้าออกมา เราลองมาเขียนนะครับ หลาย ๆ สีนะครับ blue red green ดูซิว่าอุปกรณ์ของเรานะครับ จะทำงานได้ดีหรือไม่นะครับ ไปลองกันเลย หลังจากที่ใส่คำสั่งนะครับ blue red green นะครับ ผมได้ใส่คำสั่งเพิ่มไปอีก 1คำสั่งก็คือ off เพื่อที่จะให้ LED on board ของเรานะครับ ปิดลง เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันนะครับ blue โอเคนะครับ red สุดท้าย green เดี๋ยวเรามาสั่งปิดไฟนะครับ off โอเคนะครับคำสั่งถูกนะครับ เดี๋ยว EP หน้านะครับ จะเป็นเรื่องอะไร โปรดติดตามนะครับ วันนี้ขอตัวสวัสดีครับ